ตามและเช็คดวงชะตากับหมอไก่ พ.พาทินีกันก่อนเลยจ้า สวัสดีค่ะหมอไก
สวัสดี
สวัสดี
่
ครับหมอไก่
ค่ะ
ว้าว
สวัสดี
ครับ
สีแดงแรงฤทธิ์เลย
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าต้อนรับวันอาทิตย์นะ
เสื้อไม่แดงเสื้อไม่แดงไม่มีแรงดูดวง
เออ นี่
อ่าใช่เลยค่ะ <laughs>
เพราะว่าหมอไก่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าวันนี้จะมาพูดถึงราศีที่ดวงเรื่องของการงานรุ่งค้าขายรวย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะจะมีทั้งหมดสามราศีด้วยกันนะคะที่แบบว่าจะทำงานก็ดีงานประจำก็ดีนะคะหรือว่าจะทำการค้าขายก็โอ้โหเฮงมากเลย
อืม ค่ะ โอ้โ
อืม
นะมาดูกันเลยดีกว่านะคะราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ห ค่ะ ราศีเมษค่ะ
ใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะถือว่าช่วงนี้เนี่ยดวงดีมีวาสนาเลยนะคะคือการงานของชาวราศีเมษโดยรวมเนี่ยถือว่าดีอย่างมากก็คือมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ชาวราศีเมษช่วงนี้ถ้าใครอยู่ใกล้อาจจะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ยังไง
รู้สึกว่าขี้บ่น
เหรอ
อ้าว
ขี้บ่นเพราะว่างานเยอะ
อ๋
อ๋อ
อ่างานเยอะคือช่วงนี้จะเหนื่อยเพราะว่ามีงานเข้ามามากนะแต่ว่าขอให้ดีใจไว้อย่างหนึ่ง
อ ค่ะ อืม
ยังไง
ก็คือจะประสบความสำเร็จไง
นี
เอ้ามี่งานก็มีเงินแล้วตั้งใจทำงานก็ประสบความสำเร็จถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง
อ่าถูกต้องเลยค่ะนะอย่างที่บอกไปว่าดวงดีทั้งคนที่ทำงานประจำคนทำงานในองค์กรหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ อ๋
โอ้
นะคะอ่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรก่อน
อ ค่ะ
คนที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อ
ครับ
มีโอกาสจะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน
ืม
อืม
ค่ะ
นะคะถ้าสมมติว่างานไหนที่ทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยมีโอกาสมากที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะส่วนคนที่ทำการค้าขายเนี่ยก็เรียกว่าการค้าขายจะค่อนข้างราบรื่น
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นะคะช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นช่วง make money
อืม
นะจะมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
และจะสามารถทำกำไรจากการทำธุรกิจได้มาก
โอ้
อืม
นะคะแต่ว่าเรื่องความเหนื่อยอย่างที่บอกไปโอ้โหหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็คืองานมันก็เยอะมันก็จะต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาแต่มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มาถูกไหมคะ
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกสุขภาพนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยการทำงานทำงานหนักไปจนมันเบียดบังเวลาที่เราเนี่ยจะได้พักผ่อนนะคะก็เลยทำให้มี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืม
ปัญหาเรื่องสุขภาพบ้าง
อ่างั้นก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพคือเวทน้ำหนัก
อ่า
อืม
แบ่งเวลาให้ดี
แบ่งเวลาระหว่างทำงานกับพักผ่อนให้ดีและอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะแต่ราศีเมษถือว่าช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานแหละ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
แล้วยังมีราศีอะไรอีกคะหมอไก่
ใช่เลยค่ะ อ่าต่อมาก็คือชาวราศีธนูนะคะ
ธนูจ้า
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าการงานโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำทำงานอยู่ในองค์กรเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งเลยนะ
อืม ค่ะ
โอ้
คะอ่าแล้วดวงเนี่ยเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืม
นะดวงชะตามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อืม
ค่ะ
นะคะถ้าสมมติว่าใครที่เล็งเอาไว้
อืม
อยากจะย้ายงานอยากจะออกงานโอ้โหในช่วงนี้มีโอกาสสูงมากอาจจะมีคนมาทาบทามหรือว่าไปสมัครงานปุ๊บเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้
อ๋อ ค่ะ อื
อ๋อ
นะมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีกว่าเดิม
ม ค่ะ
ครับ
นะดีกว่าเดิมดีกว่าที่เก่าหรือ
อืม
อ๋อ
ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อาจจะไม่ได้ย้ายงานไปไหนโอ้ยรักองค์กร
ค่ะ อา
นะก็มีโอกาสที่จะได้ไปกินตำแหน่งหรือว่าไปดำรงตำแหน่งที่ดีกว่าหรืออาจจะได้ไปรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรได้ไปทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ
อืม อ๋อมีผลงานมีสิ่งที่รับผิดชอบที่มันดีขึ้น
ใช่ค่ะ อ่าถูกต้องเลยค่ะ
งานใหญ่ขึ้น
อ่าถูกต้องเลยค่ะนะแล้วถ้าสมมติว่าใครที่ทำการค้าขายโอ้โหช่วงนี้แบบปังปุริเย่คือ
อื ม ค่ะ
เหรอ
อ๋อปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะ
คือดีมาก อ่า อ่า
โอ้โฮ มันจะดีอะไรขนาดนั้น
<laughs> ก็มันน่าจะดีมากใช่ไหมคะ
อ่าดีเลยนะคะเขาเรียกว่าชาวราศีธนูเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
อา
ในช่วงนี้ก็คือจะสามารถหาเงินจากการทำธุรกิจได้แบบค่อนข้างมากค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ครับ
การค้าอะไรมันราบรื่นไปหมดเลย
อืม โอ้โอ้โห
ใช่ค่ะ
ดวง ดีจริงๆนะสำหรับราศีธนูช่วงนี้ใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วเรื่องของเงินทองมันก็มาพร้อมกับการที่เราทำงานถูกไหมแปลว่าเรื่องเงินทองของราศีธนูก็จะดีด้วย
ค่ะ ดีเลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะคือหวังในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่สมมติว่าจะไปขายโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า
ครับ
แล้วหวังในเงินก้อนเยอะๆเนี่ยมีโอกาสได้แต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึงคือมันจะติดเงื่อนไขในเรื่องของเวลาหน่อย
อืม เรื่องของเวลา
อ่าใช่มันอาจจะได้แต่จะช้าหน่อยแค่นั้นเอง
อื
อ่ะอดทนรอ
ม
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวความสำเร็จก็มาเอง
ถูกต้องแล้วส่วนอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้เนี่ยดวงงานรุ่งค้าขายรวยก็คือ
ชาวราศีกุมค่ะ
เย้
เดี๋ยวน้องใบตองเย่ทำไม
ฮะ ก็ราศีดิฉันไงคะ
อุ้ยลืมเลยนะเนี่ยราศีกุมนี่เป็นราศีของน้องใบตอง
เฮ้ย ถูกต้องค่ะ
ในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหดีอะนะดีมีความราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาอะไร
ดีเหรอ แม่
อ่า
แต่ตอนนี้มีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
ยังไงครับ
อะไรคะ
คนนั่งข้างๆอ่ะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่ดิฉันใช่ไหม
ทางนู้นค่ะ
อ๋อทางนู้น
เป็นอุปสรรคหรือเปล่าไม่แน่ใจดียังไงคะราศีกุม
อ่าคืองานเนี่ยมันราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเด่นในเรื่องของผู้อุปถัมภ์
อื
ผู้อุปถัมภ์เหรอ
ม
อ่าผู้อุปถัมภ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้านายอย่างเดียว
ค่ะ
อ่ะ
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน
เออ
อ่า
เขาจะช่วยเหลือถ้าสมมติว่าเราออกปากนะ
ว้า เฮ้ยใช่
อ่าเขาก็
บางที
เปล่า
จะช่วยเหลือ
บางทีเขาไม่ได้ออกปากแต่เขาก็ต้องช่วยเหลือด้วยความจำเป็นก็มีนะ
ค่ะ เป็นบุญคุณ
<laughs>
ยังไงต่อคะหมอไก่
อ่าแต่ว่าช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมเนี่ยชีวิตจะวุ่นวายหน่อย
โอ้
อืม
ชีวิตจะวุ่นวายเพราะว่าเขาเรียกว่าดวงชีพจรลงเท้าอ่ะต้องเดินทางสัญจรไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา
ยังไง อืม อืม
นะแล้วจะต้องติดต่ออยู่กับคนจำนวนมากคือชีวิตจะไม่สงบสุขอ่ะหาความสงบไม่ได้
เหรอ ชีวิต จะไม่สงบสุขใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะจะวุ่นวาย
จะหาความสงบไม่ได้
อ่าใช่ค่ะแต่ว่ามันดีอ่ะ
ดียังไงคะ
ดี มันดีก็คืองานมันราบรื่นอ่ะเออแต่ว่าชีวิตมันจะวุ่นวายหน่อยนึง
อ๋อ อ่าวุ่นวายแต่ว่างานมา
อืม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถูกไหมคะหมอไก่
ใช่เลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำล่ะถ้าเป็นงานค้าขาย
อ่า
เออเออเออ
ต่างๆนะคะ
อ่าคนที่ทำการค้าขายเนี่ยก็เรียกได้ว่าธุรกิจมันโฟลว์มันก็ไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
สามารถหาเงินจากการทำธุรกิจได้มาก
ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ขอแนะนำว่าให้ลองศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม
เออ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานประจำไปด้วยและทำธุรกิจไปด้วยเนี่ยโอ้โหถือว่าดีอ่ะก็คือเขาเรียกว่าจะมี
เออ
เออ
โอกาสแบบว่าได้เงินได้ทองมากขึ้นจากการทำธุรกิจอ่ะ
หารายได้เสริมอ่ะน้องใบตองลองคิดดู
จริง คิดไม่ออกค่ะ
อ่ะ
<laughs> แต่จริงๆคือมันถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับใครที่ทำงานประจำแล้วอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มเติมคุณสามารถทำได้ในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงเรื่องของการทำงานของคุณดีถูกไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
สำหรับราศีกุมนะคะก็คือถ้าทำไปด้วยควบคู่กันถือว่าเป็นช่วงจังหวะเหมาะที่จะริเริ่มในการทำอะไรใหม่ๆด้วยแต่อย่างนี้ราศีอื่นๆล่ะคะหมอไก่บอกว่าอยากจะทำบุญหรือว่าเสริมดวงยังไงเนี่ยให้เรื่องของการงานของเรามันดีขึ้น
อ่านะคะถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง
อืม ค่ะ แสงสว่าง
แสงสว่าง
อ่าเช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าไฟก็ได้
ถวายดวงอาทิตย์เลยไหมคะจะได้เยอะ
โอ้ย
เอาอันนี้ท่านทางจะหวังเยอะ
อ๋อเอาเอาเล็กๆก่อน
แหม
อ่าเล็กๆ
เออเล็กๆ
แสง
ก่อน
เล็ก
สว่างอย่างเช่น
อ่าพวกการถวายหลอดไฟ
ค่ะ
ๆอืม
ก็ได้เช่นกันนะคะหรือว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างทางปัญญาก็ได้เช่นในเรื่องของการบริจาคค่าเทอม
อืม หนังสืออ่
เออ
อ่าใช่ค่ะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ดี
า อันนี้ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาเหมือนกันและอันนี้ก็คือสามารถทำได้ในทุกๆราศีด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ถือว่าได้เคล็ดลับดีๆไปเลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆจ้าขอบคุณ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณหมอไก่ครับ